ถ้านึกถึงน้ำทะเลใสๆหาดทรายสีขาวผมเชื่อว่าหาดนี้ยังเป็นภาพจำของใครหลายคนที่เคยมาเยือนสถานที่แห่งนี้ ภาพความสวยงามของทิวทัศน์ที่ทำให้คุณตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็น หนึ่งในหาดยอดนิยมที่สร้างความทรงจำให้ผู้คนมากมาย และอีกหนึ่งสถานที่ที่มีชื่อเสียงในระดับโลก และวันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับหาดที่เป็นหัวใจหลักของที่นี่ และนี่คือหาดตะแหวนเกาะล้าน ชีวิตติดเกาะวันนี้นะครับจะพาทุกคนไปรู้จักกับหาดตะแหวนเกาะล้านครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดชลบุรีด้วยความที่หาดทรายขาวละเอียดน้ำทะเลใสตัดกับสีท้องฟ้าหาดตะแหวนจึงเป็นที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยวไทยและชาวต่างชาตินอกจากความสวยงามทางธรรมชาติแล้วหาดตะแหวนยังเต็มไปด้วยร้านอาหารคาเฟ่โรงแรมที่พักและกิจกรรมทางน้ำอีกมากมายหาดตะแหวนจึงเหมือนย่านเศรษฐกิจที่สำคัญบนเกาะล้าน แล้วถ้าหากเพื่อนๆเดินทางจากพัทยานะครับแล้วอยากจะนั่งเรือมาลงที่หาดตะแหวนเลยที่หาดตะแหวนเขาก็สามารถนั่งเรือมาลงที่ท่าเรือได้เลยเหมือนกันครับผมเคยได้ยินนะครับว่าเพื่อนๆหลายคนไม่ชอบหาดตะแหวนเพราะว่ามีทัวร์เยอะมากเกินไปก็จริงอยู่ครับที่หาดตะแหวนรับนักท่องเที่ยวทัวร์ค่อนข้างเยอะกิจกรรมกรุ๊ปทัวร์จะเริ่มตั้งแต่เช้าถึงบ่ายครับพอเริ่มบ่ายคนก็เริ่มน้อยลงทำให้หาดตะแหวนกลับมาเงียบสงบแบบนี้เลยครับ และในส่วนด้านขวาสุดของหาดตะแหวนนะครับจะมีถนนที่ทอดยาวไปสู่อีกหาดหนึ่งครับที่จะเชื่อมต่อไปอีกหนึ่งหาดที่ชื่อว่าหาดทองหลางครับส่วนอีกด้านหนึ่งของหาดตะแหวนนะครับที่อยู่ติดกับท่าเรือครับก็จะมีสะพานไม้นะครับที่เชื่อมต่อไปสู่อีกหนึ่งหาดที่ชื่อว่าหาดสังวานครับ ส่วนบรรยากาศในช่วงเย็นๆนะครับจนถึงกลางคืนครับก็จะมีร้านอาหารคาเฟ่ให้เราได้นั่งดื่มด่ำบรรยากาศยามค่ำคืนของหาดตะแหวนอีกด้วยครับ และนี่คือข้อมูลบางส่วนของหาดตะแหวนเท่านั้นนะครับที่ผมเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังเพื่อนๆชอบช่วงเวลาไหนที่สุดของหาดตะแหวนครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยครับและหากเพื่อนๆเป็นคนที่ชอบทุกเรื่องราวบนเกาะล้านนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามช่องชีวิตติดเกาะช่องนี้เอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ